เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชายโทนนี่ก็ อาวุธก็แรงแม่นนะครับมีหมัดมีศอกนะครับแล้วก็ทีเด็ดก็มีลูกเตะก้านคอด้วยมาดูกันวันนี้เจอกับทรงเดชนี่ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่ประเภทจังหวะฝีมือนะครับ ซ้ายกับซ้ายเลยครับคู่นี้
อย่างที่บังลีได้เรียนไว้แล้วครับฝีมือพบฝีมือครับ ซ้ายกับซ้ายเจอกันครับ เดี๋ยวดูครับว่าซ้ายไหนครับจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ ช่วงต้นๆก็ ดูใจดูอาวุธก่อนครับว่ามวยฝีมือมวยสไตล์คลาสสิกคล้ายๆกันครับ อยู่ที่ว่าแผนการชกของแต่ละมุมครับ ใครจะพาคู่ชกมาเข้าแผนของตัวเองที่วางไว้ก็โอกาสสูงครับที่เป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ
อ่ะยกแรกครับ อ่านใจกันหน่อยเลยครับ เข้าไปพยายามทิ่มหมัดซ้ายครับชายโทน ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับแข้งขวาครับแข้งขวาของทรงเดช แทงเข่าขวาเข้าไปครับชายโทนครับก้าวเข้าไปเสียบก้าวเข้าไปแทงเลยครับ ลูกศิษย์อีกคนนึงนะครับมุมน้ำเงินทรงเดช วันนี้จ่าตู้ครับส่งเข้าประกวดเฉียบขาดนี่หักปากกาเซียนไปแล้วนะครับช่วงแรก
มาดูช่วงนี้นะครับชายโทนนะครับกับทรงเดช ชายโทนนี่ซ้ายกับซ้ายเลยครับก็จะชกกันยากนิดนึงนะครับค่อยๆขยับเข้าไป มีหมัดหน้าคอยแย่เปิดเกมเลยครับชายโทน ทรงเดชนะประเภทตั้งรับอยู่แล้วนะครับเก็บกันบังโต้และอาวุธก็แม่นเหมือนกันอยู่ที่การยืนระยะครับ
การยืนระยะแล้วก็จังหวะของใครครับวันนี้จะเป็นใจมากกว่ากันครับแหมจะจังหวะนี้ครับทรงเดชเกี่ยวได้แล้วก็เถนกวาดลานโชว์ไปหนึ่งทีครับ
วัดจังหวะกันหน่อยครับนี่ครับอืม ตัดล้มแล้วยิ้มใส่สักหน่อยครับตัดไม้คมน้ำแล้วครับชายโทน ทรงเดชก็แหมยังยังยังนิ่งนะครับโดนมา หาจังหวะเหมาะๆดีกว่าครับค่อยเอาคืนครับยังไม่ผีผลามครับโดนถีบไว้ก่อนครับ เตะซ้ายไปครับทรงเดช
ยืนจดจดจ้องจ้องกันก่อนแล้วครับชิงจังหวะกันออกอาวุธนะครับ แต่ว่า เดินยับเข้าหาชายโทนสายยาวๆทรงเดชก็มีหมัดซ้ายนะครับคอยบวกอยู่ตลอดแล้วก็แข้งซ้ายเกมการชกนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนแล้วครับมาถึงตอนนี้
ขยับเข้าไปครับชายโทนครับ ดักเสียบเอาเลยครับทรงเดชถีบว่าชายโทนเตะซ้าย หมดยกแรกก่อนครับ ที่สองยกนี้เดี๋ยวดูครับ ระดับของความเข้มข้นครับ ก็เป็นฝ่ายขยับเข้าไปนะครับชายโทนครับ เตะซ้ายจับได้จับได้นี่ครับตัดล่างเสียเลยครับอืมสะอาดไปเลยครับพื้น
ชิงจังหวะออกกันแล้วครับจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่โอ้โหเริ่มจะเจาะยางเหมือนกันแล้วครับชายโทน ดูนะครับแล้วก็เปิดเกมด้วย ทรงเดชก็ยังคุมรูปมวยนิ่งนะครับชกในเกมตั้งรับ เรียกว่าจังหวะฝีมือก็ถือว่าจัดจ้านมี มวยซ้ายนะครับแข้งขวาก็ทำผลงานได้ดีนะครับออกสกัดได้แรงๆเหมือนกัน
ดูครับจังหวะจะเป็นใจให้ใครกว่ากันครับดูครับโยกเข้าไปครับชายโทนซ้ายยาวๆครับแต่ว่ายังติดบังครับ พยายามจะเดินกดดันบีบเข้าไปเรื่อยๆครับทางด้านทรงเดชเองก็ไม่ตกใจครับ คุมเกมคุมจังหวะครับหมุนออกข้างครับ รอดักรอสวนรอโต้ครับนี่ครับกรรมการ เบรกเกมแล้วก็เรียกทั้งคู่ให้ออกอาวุธกันหน่อยน้องคู่เอกนำรายการแล้วครับ
ออกหน่อยครับกรรมการดอนชัยทาทิพย์บอกออกหน่อยครับ อย่าเล็งนานครับ เดี๋ยวแฟนๆจะง่วงเสียครับนี่ครับเตะซ้ายซะเลยครับชายโทน ทรงเดชว่ายังไงครับออกออกหรือเปล่าครับนี่ขวาครับโอ้ ศอกนี้พี่อาลี
เรียบร้อยเช็คบินสิครับโอ้โหเต็มเต็มปลายคางเลยครับจังหวะออกแข้งซ้ายขยับแล้วก็ฟันศอกทีเดียว เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ยสุหมดูครับจังหวะกระพริบกระพริบตาเดียวอะครับ ชายโทนครับไม่ได้มีแค่ฝีมือครับดูครับ ลูกทีเด็ดลูกทีขาดลูกอำมหิตครับป่านนี้นี่เสียฟิลนี่ยิ้มปากฉีกน่าจะถึงใบหูแล้วล่ะครับ จังหวะนี้ครับได้โอกาสสับเสียเลยครับแล้ว ดูครับ จังหวะปิดบัญชีครับ โอ้เบ็ด